กายยังกลัวตลาดตะลีสีเปลี่ยนสีนุ่มเลือดหนุ่มเลือดหลายคนหลายคนหลายเฮ้ยยังเวียนี่ยนะ xin xin khó biết đây thế đây con nói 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 lại chưa nói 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 nói, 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 nói. <laughs>

<laughs> bài áo đó đi nào đi. Sĩ Pháp sĩ nhà. Sĩ nhắn anh ơi nha. Vậy đi phụt nên ăn lên, lên Vậy đi lái cả hai nhạc

คนหลยคนหลยพี่น้องเอ้ยนันังได้ยังโอ้โวันนมาารบั

đã Cảm sáng căn mất nơi mày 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 kim chi anh <laughs> của phe rằng của Pì

ไปเอาโบเอาโบเอาบอะไรยังเอาไปทางไหนต่อเปนั่งพักกับเขาตั้งนัพูดก็มีแต่ว่ากาศข้าโบมันดี Các bạn Hello đăng cho Để không bỏ lỡ những video Rô rắc sao sao ra rồ những người bệnh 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 lẽ. bệnh bệnh bệnh

ao <laughs> <laughs> ờ, nắng ao nắng cả nhang, tây hai nắng, Hãy đúng xịn cả đứa, hình đứa. Như lại đứa Hãy đúng không. Hãy đúng không. Hãy đúng không. นงขานังกโดดนั่งเข่านขาคนชาเดนงดังนั่อนี้แล้วจังหวตรงเท้าวขาก่งกว่ากรอโดดสามาถรได้สามาถนสามาถแล้วอ่ะสื่อนั่งสื่อในเมื่อกี้น่วนี่ที่ไน สดอกไยสีไลสีน้องเลยมีสีมีทั้งสีงวมีทั้งสีมู้ด้วยยาจังหมัดไปออกซิล รับแสงอีสต<ป>์แสอูไปไปพีกวิตเลยไม่านา

เป็นจังก์กระโจมกระโมนลายลายเอ๊ะแน่ลูกลูกหลบเลเ

กับสอบอีกแล้วมวนตายนตายเอาบอกไปอยู่หันมันมีแต่นั่นมีคนมาสุกมึแอปปุ่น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  อ้อไอ้บาน้ําแทงก็ได้สีบีด้อผู้เอ้ยนี่พ่อได้ใส่อยู่เป็นไอฟโนไอฟโนนสอง Ja, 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 นเดียวกันวายกขาดอ้หตังปะไข่หนึ่งไข่หนึ่งไข่เจนี่เนาะอ้หงจะได้นี่ปงเงียบได้ปะน่ะนักเลย หนไสมีเบิร์เจ็ดสิบเาก้าี่เบิร์ไปซื่อกระสอบก่นเด้อมีแต่ใคร <c oughs> คนกา้าวไล่